รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานที่นี้จักเป็นสถานที่อันมหาชนประชุมอยู่ เป็นเมืองอันเกษมต่อไปภายหน้า การเบื้องหน้าพระธาตุสรีระของพระพุทธองค์ส่วนหนึ่ง จักปรากฏมีณสถานที่นี้ อนึ่ง พระฤาษีวาสุเทพผู้ประเสริฐ ได้เห็นสถานที่แห่งนี้ จึงตกลงใจว่าจะสร้างขึ้นเป็นนคร ตามคำพยากรณ์แห่งพระพุทธองค์ พระฤาษีวาสุเทพจึงให้พฤกษาเทวดาองค์หนึ่ง เป็นทูตส่งหนังสือให้แก่พระฤาษีสุกทัน สหายที่อยู่ณกรุงละโวมาช่วยกันสร้างนคร ครั้นเมื่อพระฤาษีสุกทันได้อ่านหนังสือดู ก็ออกเดินทางไปหาพระฤาษีวาสุเทพ พระฤาษีวาสุเทพและพระฤาษีสุกทันได้มายังที่ตั้งแผ่นศิลา เพื่อบูชาและประกาศให้พฤกษาเทวดาทั้งหลายฟังว่าจะสร้างนครขึ้นณสถานที่แห่งนี้ พระฤาษีวาสุเทพและพระฤาษีสุกทันได้ปรึกษาหารือกันว่าจะสร้างนครให้มีสันฐานเหมือนกับเปลือกสังทะเล จากนั้นได้ให้นายควายไปเป็นทูตส่งหนังสือแก่พระฤาษีสัชนาลัยเพื่อขอเปลือกสังในทะเล นายควายได้ถึงยอดเขาสังกตบรรพต ก็ถวายหนังสือแก่พระฤาษีสัชนาลัย พระฤาษีสัชนาลัยเมื่ออ่านหนังสือก็ทราบถึงความประสงค์ของสหาย จึงใช้ให้นกหัสดีลิงไปเอาเปลือกสังใหญ่ในทะเลมา นกหัสดีลิงคาบเอาเปลือกสังบินไปในอากาศเพื่อไปถวายแก่พระฤาษีวาสุเทพและพระฤาษีสุกทัน พระฤาษีวาสุเทพและพระฤาษีสุกทัน เมื่อได้เปลือกสังมาก็ถือเอาเปลือกสังหงายขึ้น แล้วแผ่ออกไปในอากาศ กลายเป็นสันฐานรูปเปลือกสัง พื้นปฐพีจมลง เป็นคูลึกโดยรอบ อันดาดาษด้วยน้ำแลเบญจพรรณ ปทุมแลอุบล มีกลิ่นอันหอมสะอาดงามยิ่ง หาที่เปรียบมิได้ หลังจากที่ได้สร้างนครเสร็จแล้วนั้น พระฤาษีวาสุเทพได้ให้นายควายไปเป็นทูตเชิญเจ้าแม่จามเทวี ณ กรุงละโว มาปกครองนครหริภุญชัยสืบไป